สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ พบกับ พวกเราอีกเช่นเดิมนะครับ อาจารย์โบ้ดงจพู วันนี้เราอยู่ที่ หนองปลาไหลนะครับวังไสพูน ดินนี่จะแตกต่างกันเลยครับ แต่อำเภอบ้านผมเนี่ย มาปรับพื้นที่แล้วก็วิ่งคันนานะครับเมื่อเช้าวิ่งไปได้คันละ แหมเจอดินทรายดิ หมูหมูเลยแต่ผานจะสึกบ่อยหน่อย ขาวจั๊วแน่ผาน ยาง700เช่นเดิมนะครับ ต่อชั่วโมง ก็ลุยกันตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อสักครู่มีฝนตกนะ แต่ว่ามาไม่ถึงแหมอีกนิดเดียวเอง อีกประมาณสัก2-3 กิโลเมตรเนี่ย ฝนตกแต่ตรงนี้ไม่ตกไปปล่อยเอง น้ำไม่ท่วมนะครับบริเวณนี้ ทำได้ปีละครั้งนาปี ทำเฉพาะนาปีนะครับ ดินไม่เหนียวนะครับ แต่ฝุ่น ต้องมาเป่ากองบ่อยๆอยู่นะครับ ดันรวดเดียวเลย เปลี่ยนคนขับแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่บอกว่าจะดูรีวิวคานหน้านะครับ เป็นของซีทั้งหมดนะครับ ทั้งใบทั้งคานนะครับ แม่เจอดินแบบนี้ก็หอมเลย รวดเดียวเลยครับ ชุดคานหน้าและใบด้านหน้าของสุดหล่อนี่เป็นซีทั้งหมดนะครับ เอามาดูแบบนิ่มๆบ้างนะครับ ไม่วิดวัด ขออาจารย์โบ้ก็ทั้งใบด้านหน้าและคาน ก็สีเหมือนกันนะครับ20 ไร่นะครับท่านผู้ชม ผมให้ท่านผู้ชมชมได้ชัดนะครับคานหน้าและใบนะครับใบด้านหน้า ทุ่งกว้างๆแล้วครับ20 ไร่ ทำเป็น2กระทงนะครับ2บิ้ง ก็พื้นที่ไหนเราลั่นได้เราวิดวัดได้แล้วก็ทำนะครับแต่ตรงไหนที่ มันเบาได้เราก็ทำตามสภาพนะครับไม่ใช่จะลืมล่ำลืมล่ำอย่างเดียว วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินโบหอนเท่าไหร่นะครับ ก็ทำตาม สภาพพื้นที่นะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับทุ่งกว้างๆครับ วันนี้ไม่จบแน่ครับอาจจะอีกประมาณ2 วันหรือ วันกว่าๆนะประมาณนั้นนะครับ ไม่เสร็จแน่ครับวันนี้ โอ้โหทุ่งกว้างสุดหูสุดตาครับท่านผู้ชม ดีอย่างครับน้ำไม่ท่วมครับบริเวณนี้ บ้านหนองปลาไหลนะครับบ้านหนองปลาไหล ทีแรกคิดว่าอยู่สักเหล็ก อยู่วังไซพุนนะครับ วันนี้สุดหล่อก็ถ่ายพริกหน้าดินนะครับ อาจารย์โบก็ใช้ใบดาน่า พาดินมาอยู่นะครับ นี่รวดเดียวนะครับ ไม่ต้องพักแล้วใส่เลย ปกติถ้าเป็นดินเหนียวจะต้องมาพักไว้ก่อนนะ ทุ่งกว้างๆเลยครับท่านผู้ชม ดินทรายล้วนๆนะครับดินทรายโอ้โห กลับไปนี่ผานขาวแน่ ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ฝนตกมาพอได้อยู่ โอ้ท่านผู้ชมครับมองไปสุดหูสุดตาไม่มีบ้านคนเลยครับ มีแต่ทุ่งนาล้วนๆเลยเป็นพันๆไร่โอ้โห มานี่ไม่เตรียมอาหารมาเนี่ยอดข้าวตายเลยนะทำไมพกอาหารมานี่ นี่แหละครับฝุ่นทั้งนั้นครับ ต้องมาคอยเคาะแผง กันฝุ่นตรงหน้ารังผึ้งอยู่บ่อยๆนะครับ เนี่ยครับบางคนก็บอกว่าทำไมขับ แบบรุนแรงโหด ก็แล้วแต่พื้นที่ไหนมันโหดได้เขาก็โหดนะครับไม่ใช่ว่าจะ ตะบี้ตะบันดันวิดวัดวิดวัดอย่างเดียว เขาก็รักรถเขาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม บางคนบอกโอ้โหดันนี่ไม่พังเหรอ ก็ไม่เห็นมันพังสักทีครับ อยากจะใช้อะไรใหม่ๆก็ไม่ยอมพังนะ ใช้ใบด้านหน้าเกียร์กลับนะครับ โน่นแหละครับพาไปยาวๆเลย ไม่ต้องพักดินแล้ว โน่นอาจารย์โบพามาไกลๆเลยนะครับ โอ้ถ้ามางานเดียวคันเดียวนี่เหงานะครับ ทุ่งกว้างๆเลย นี่แหละครับฝุ่นครับผู้ชม แทบจะไม่เห็นตัวแล้วเดี๋ยวเราต้องหลบฝุ่นก่อนนะ เราได้อยู่เหนือลมแล้วค่อยยังชั่วหน่อย ไปเลยครับรวดเดียว หาไอ้ฝุ่นไปด้วย <laughs> ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับท่านผู้ชม กับทุ่งกว้างๆ นี่นะครับ เต็มไปด้วยฝุ่น แม่แต่มีลมพัดครับท่านผู้ชมไม่ร้อน เย็นครับเย็นสบายสบาย ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับ แม่ลมพัดอากาศดีครับ เย็นเจี๊ยบเลย ไม่งั้นผมบ่นแล้วว่าร้อน <laughs> ผมต้องบ่นต้องระบายบ้าง เดี๋ยวมันน้ำระเบิด มีท่านผู้ชมบอกว่าจะขอดูการดันนะครับสัก 15 นาทีได้ครับ คลิปนี้ได้จัดให้เลย ต้องการแบบไหนคอมเมนต์มาได้นะครับท่านผู้ชม มีอื้อบ้างครับ บริเวณนั้นน่าจะแน่นอยู่ พังคนานะครับ จะเกี่ยไปไว้ตรงไหนเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับท่านผู้ชม โอ้โหดินทรายขาวแหงเลย เริ่มใช้ใบระนาดแล้วครับ พอมีตอไม้ข้างหน้านะครับ เอา เริ่มได้ยินเสียงหอนแล้ว นี่ครับใช้ผาสับ ยังไม่เจอครับเจ้าของนาบอกว่ามีตออยู่ แหม่ชิสุบอกมีตอไม่เห็นมีตอเลยมั่วเปล่าเนี่ยสายนี้มั่วเลยเนี่ย เดี๋ยวดูดิว่าจะมีเปล่า โป๊ะแตกเลยใบโอ้โหมีตอแหมพูดไปได้ เอาท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับว่ามีตอเปล่า โอ้ไม่มีตอแหมบอกมีตอครับคุณสุ เนี่ยคนนี้เนี่ยเราจะประจานท่านเลยบอกมีตอเนี่ยแหม นะดันจนเรียบแล้วไม่เห็นมีตอนเลยชิสุม่วงจริงเลยเนี่ย โอ้โหต้องปรึกษาเจ้าของที่นะครับ เพราะว่าพื้นที่เป็นปัก ค่อนข้างจะยากสักหน่อย เดี๋ยวพลาดไปแล้ว ยุ่งเลย นั่นแหละครับจานโบถ่ายพริกหน้าดินนะครับบริเวณนั้นสูง เดี๋ยวจะพามาด้านหน้าเราตรงนี้นะครับ ก็ต้องปรึกษาเจ้าของที่นะครับเพราะเขาจะรู้ดีกว่า พวกเรานะครับ นี่แหละครับฝุ่นๆครับฝุ่นๆ หรือว่าอาจารย์โบ้ไถทั้งหมดนะครับลองดูก่อน อาจารย์โบ้เริ่มไถนะครับแล้วก็จะเกลี่ยๆหน่อย เพราะว่า อ่านพื้นที่เริ่มยากแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณท่านครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกันสวัสดีครับ